พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิสังฆังสรณัง
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
ตัง อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ สาธุ
สีเลนะนิพุติงยติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
วิปติ
วา
วาทา
วิปติปฏิภา
สัพพสัมปติ
สัพพสัมปติ
สิทธิยา
สิทธิยา
สัพพทุกขะ
สัพพทุกขะ
วินาสายะ
วินาสายะ
ปริตัง
ปริตังภูธมังคลัง
ภูตมังคลัง
วิปติ
วิปติ
ปฏิภาหายะ
ปฏิภาหายะ
สัพพสัมปติ
สัพพสัมปติ
สิทธิยา
สิทธิยา
สัพพภายะ
สัพพภายะ
วินาสายะ
วินาสายะ
ปริตัง
ปริตัง
ภูตมังคลัง
ภูธมังคลัง
วิปติ
วิปติ
ปฏิภาหายะ
ปฏิภาหายะ
สัพพสัมปติ
สัพพสัมปติ
สิทธิยา
สิทธิยา
สัพพโรคะ
สัพพโรคะ
วินาสายะ
วินาสายะ
ปริตัง
ปริตัง
ภูตมังคลัง
ภูธมังคลัง
ปริตวานเมตังสเมตาปดันตา อาวิกิตจิตาปริตังภานันโต อาเกกเมเจอุเปกิริสิกิรตเตจันตเลเกวิมาเน ทีเประเตจะคาเมตาลุวตะกหาเนเกหวตุมิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาจารัตวิสเมยากาคตพนากา ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาธโวเว สุนันตุ ธัมมาสวนกโรยัมปทันตา ธัมมาสวนกโรยัมปทันตา ธัมมาสวนกโรยัมปทันตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระ
อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัส สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ
พุทธังสรณัง
คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
โยจักขุมา
โมหะปลาปะกาโทสามังวะพุทโธสุขโตวิโมโตมาลาสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินายังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกาสนาทันจะวินายกันจะตันเตจะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุธัมโมทโยโยวิ ยตาสสะตุตาเสสิโลกาสวิสุทธิมากังนิยานิโกธรรมตราสทาริสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธรรมังวรันทังศิลสานมามิโมหะปทารังอุปสันตตาหังกันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสาพันตรายาจวินาสเมตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกาสภาโปปกิเรสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากาตธรรมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานมามิโพธานุโคทังสมเสระเทถิงกันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุ สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมาสสวากาตาเสวเตนิทนโมมหาสังฆาสาภิวิสุทธเสระเกติโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตาตตาสวาตุตยาสปินะโมการังปภาเวนวิคาชันตุปัตวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนวิธิมิโหมิเตชวา เสวนาจะปารานังปันติตานันจะเสวนาโภชาจะโภชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโลปเทสวาโสจะโภเพจะกตบุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจเอตัมมังคลมุตตมัง อุสาจารจะเสปัญจวินโยจะสุเสกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปาทานังโกตตาราสสังฆโหอนาคุราชกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาชปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังอารโหจนิวาโตจะสันตุติ จกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจาสตาสมนานันจะทาสนังกาเลนะธัมมาสากาชาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพัมมจริยัญจาริยสัจจานทาสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิเกตังยาสนกัมปฏิอโศกังวิรจังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกาตวานาสาปาธรรมปราชิตาสาปาตโททิงกาชันติตันเตสังมังคลมุตตมังเอ นวังการติสัมภวังวิราชเกทายติเกภวาสมิงเตขีนพีชาอวิโรนิชันทานิพันติเกรายถายัมปฏิโปหิตัมปิสังเกรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
ตัญญาตา
ปโรกาสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยัญจะสัมภาทังอเวรังอสปาทังนิสัญจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตามิโตเอตังสติงอธิเถยพัมมเมตังวิหารังอิธมาหุติตินจานุปคัมมสีลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคตังไนจาตุกาปเสยังปุณเรติติ
ปมาโนพุทโธ
อัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอธิเวทิกาสตปฏิอุณนานาภิสรโกโมสิลากตาเมราคากตาเมปริตาปกิกมันตุโกตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
เปชยัญจักขุมา
เอกราชาหริสวรรณโนปัทวีปปาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณังปัทวีปปาสังตยานจะพุตาวิหเรมุลาติงเยปัมมนาเวตปุสาปธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานโมวิโมทานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปริตังกาตวาโมโวาสมถะปเยติ
ตัวนิมิตัง
อวมังคลัญจโยจามนาโคสกุณาสสะโตปาปะกโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันปุญนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโคสกุณาสสะโตปาปะกโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโคสกุณาสสะโตปาปะกโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุ
กาตวาพุทธ
รัตนังโอสถังอุตมังวรังอิทังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตวาสาเพทุขาวุปสเมนตุเตสากตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังอริยาวุปสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตวาสาเพพยาวุปสเมนตุเตสากตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตวาสาเพโรคาวุปสเมนตุเต
ปิโตภวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยอิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติกังจาตาลิปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ
จังโกตติสัง
ขาโตธรรมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปาปัตติโยจังคาจตถาปเรสมาตุเป กโพธังคาสาเตเตสัมมตาสินามุนินาสัมมตาคาตาภาวิตาภวีกตาสังวาสันติอภิญญายนิพานายตโพธิยาเอเตนะสาจวาเจนะโสติเตโหตุสาปทาเอกามิงสมเยนะโตโมกัลลานันจกาสปังกิลาเนทุกิเตติสวะโพจังเกสาตเตชยิเตจะตังอภินันทิตวาโลกามุจิงสุตังชเนเอเตนะสาจวาเจนะโสติเตโหตุสาปทาเอกลาธรรมราชาปิเกลัญเยนะภิกิโตจุนทาเทเรนะตันเยวปนาเปตวานสาตรังสัมโมทิตวาจาปาทาธรรมหาวุฒาสิทานโสเอเตนะสาจวาเจนะโสติเตโหตุสาปทาปรินาเตจะอาพาธาทินันนัมทิมเหสินังมาคาติกิเลสาวปาตานุปาติธรรมตังเอเตนะสาจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทา
นาทิเมสรณัง
อัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังปุจุรัตนังพุทธาสมังนาทิตาสมาโสทิภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังปุจุรัตนังธัมมาสมังนาทิตาสมาโสทิภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังปุจุรัตนังสังฆาสมังนาทิตาสมาโสทิภวันตุเต
ทุกขปตา
จเนทุขาพยาปตาจเนพยาโสกาปตาจเนโสกาโหตุสาเพปิปานิโนเอทาวตาจามเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสาเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติเตทิยาทานังทันตุสัทธายสีรังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุการฉันตุเทวตากตา
สาเพพุทธา
พลัมปตาปัจเจกานันจะยังวลังอรันตานันจะเตเชนะลักขังคันธามิสัพ พะโส ภมังคลังราคันตุตาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
เลขหลวงพ่อ ฉันก่อนไหมครับเนี่ยฉันก่อนเนาะ
ฉันก่อนแล้วเนี่ย
เอายกมา
มาถวายฉันปั๊บก็ถวาย
ถวายก่อนว่าเหรอ
ไม่ถวายพร้อมกับอาหารแล้วก็จะกระจายทีเดียวจบเลย
เอออาหารมาก่อน
อาหารมา
สองวงนะครับ
วาง น้ำเปล่า
ยกทีเดียว วางมาไป ปลาหลวงพ่อปลา
ปลา
ครับจากเกาหลี
น้ำเปล่า
จ้าจ้า
ถ้ายกมาใกล้ๆ ไป
เสีย
อะไรนะ เออ ของ
เสีย
เรียงเรียงเร็วเลยนะ
เอามา
มามาด้วย
ไว้ไว้ อะไรของหลวงพ่อ
มือขนาดถือหมอเข่าเด้อหมอเข่าถือเข่าช่วยทำว่า
ก็พอแล้วกัน ครับ นั่นยกยก
นะครับ
ยกยกยกอะไรก็ได้สักอย่าง ยกอะไรก็ได้
งานไหนไปคือปีแปด ถวาย
ไม่เปิดได้อีก
แล้วไม่เปิดก็ สามคืนก็สามคืน
มา รีบ
ถ่ายรูปนี่พี่ไปหรอก
รีบกำลังมา กำลังมา
ใครท้อไม่ได้
อุ้มอุ้ม
ไม่ได้ท้อไม่ได้หรอกถ้าท้อ เอาลูกมันจะดี จะได้รับศีลรับพร
ใจเย็นนะวัยรุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆอะไร
ครับ จากเกาหลี
ประเทศไทย
ไม่มี
ใช่ไหม
ใช่ แล้ว
แดง
โอ้หลวงพ่อแกรออยู่ให้ติดที่ก่อน
ๆที่ไหนได้ได้รับพรรับมันมาทันคงมันไหม
ไอ้ฐานละฐานประมาณอยู่ห้าแยกที่สองแล้วถวายก่อนแล้วกัน
ถวายข่าวกันถวายก่อน
ถวาย
ตรงทางไทยแบบไม่รอด
ยกขึ้น
ถ่ายมุมเฉยทำไมหรอ
ยกจากคนเลย
ถ่ายนะเอาเบอร์
เอาว่าตามเอาตั้งนะโมพร้อมกัน
อันไหนอันหนึ่งนี่แหละ
ตั้งนะโมตัสสะ
เอาลงแล้ว ยกยก
เออยก นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตรานิ
ภัตตานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตราหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยจตุปัจจัย
พร้อมด้วยจตุปัจจัย
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และครอบครัวข้าพเจ้า
และครอบครัวข้าพเจ้า
ตลอดทั้งพ่อแม่ของข้าพเจ้า
ตลอดทั้งพ่อแม่ของข้าพเจ้า
ที่ล่วงลับไป แล้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
พร้อมเจ้ากรรมนายเวร
พร้อมเจ้ากรรมนายเวร
ขอให้มารับส่วนกุศล
ขอให้มารับส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้
ที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้
ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สา
สาธุ
ธุ มา
มาบ่อย
มามาได้แล้ว
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวหลวงพ่อฉันหน่อยก็ได้
ที่ฉันไงจะโตเสร็จเรียบร้อยฉันจะโตเสร็จก็ไปเลยฉันเสร็จก็ไปเลย
อ๋อ ยันเลยก็ได้ครับ จานข้าวแล้ว